เงาแห่งนักรบสัจจะที่ซ่อนเร้น ในยุคสมัยแห่งสงครามและการทรยศนินจาหนุ่มนามว่าเคนจิ ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่แท้จริงเสมอไป เมื่อเงาแห่งอดีตตามหลอกหลอน เขาจึงต้องเรียนรู้ที่จะมองให้ลึกลงไปใต้ผิวน้ำ เพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่และปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการ บทที่หนึ่งเงาบนผิวน้ำ บทที่หนึ่งเงาบนผิวน้ำ เคนจินินจาหนุ่มวัย สิบแปด ปี เติบโตในป่าลึกตั้งแต่จำความได้ เขาได้รับการเลี้ยงดูและฝึกฝนจากชายชราลึกลับผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดวิชานินจาให้กับเขา เคนจิเชี่ยวชาญการพรางตัวการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วราวสายลม และการใช้ดาบสั้นอย่างคล่องแคล่วแต่วันนี้ การฝึกฝนของเขากลับต้องหยุดหยุดชะงักด้วยสิ่งที่เขาไม่คาดคิด แสงตะวันสาดส่องลอดผ่านแมกไม้ เคนจิกวัดแกว่งดาบในมืออย่างแม่นยำ เสียงดาบแหวกอากาศดังวูบวาบ เขาตั้งสมาธิ จดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของตนเอง ปลายดาบวาดลวดลายอย่างต่อเนื่อง ร่างกายเคลื่อนไหวไปตามจังหวะที่ฝึกฝนมานับครั้งไม่ถ้วน เหงื่อการไหลลายรินอาบใบหน้าคมสัน แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนต่อไปหลังจากฝึกซ้อมอย่างหนัก เคนจิรู้สึกกระหายน้ำ เขาจึงเดินไปยังลำธารไซที่ไหลอยู่ใกล้ๆ เพื่อดื่มน้ำดับกระหาย เมื่อก้มลงมองผิวน้ำ เขาต้องตกตะลึง ภาพสะท้อนของเขาในน้ำไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคุ้นเคยอีกต่อต่อไป เงาของนินจาหนุ่มในชุดสีดำ กลับกลายเป็นนักรบซามูไรในชุด เกราะเต็มยศสวมหมวกคาบูโตะที่สง่างาม ถือดาบคาตานะที่ยาวาและคมกริบ เคนจิเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เขาไม่เชื่อในสิ่งที่ตนเองเห็น นี่มันอะไรกัน เคนจิพึมพำกับตัวเอง เขาเงยหน้าขึ้นมองสำรวจตัวเองอีกครั้ง เขายังคงเป็นนินจาหนุ่มในชุดสีดำ แต่เมื่อมองลงไปในน้ำ ภาพสะท้อนก็ยังคงเป็นนักรบซามูไรผู้น่าเกรงขาม เคนจิขยับตัวภาพสะท้อนก็ขยับตาม แต่ภาพลักษณ์ของซามูไรก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไป เคนจิเริ่มรู้สึกสับสนและงงๆอย่างมาก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นภาพสะท้อนที่แปลกประหลาดเช่นนี้ก่อนหน้านี้ เขาเคยเห็นภาพเงาที่แตกต่างไปจากตัวเขาเองอยู่บ้าง แต่ครั้งนี้ชัดเจนและสมบูรณ์แบบที่สุด ความสงสัยเริ่มกัดกินจิตใจของเคนจิ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเห็นภาพสะท้อนเช่นนี้เขาเป็นนินจา ไม่ใช่นักรบซามูไร แล้วภาพลักษณ์ของซามูไรนี้มาจากไหนกัน เคนจิเริ่มตั้งคำถามกับตัวตนและอดีตของตนเอง เขาไม่เคยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่หรือบรรพบุรุษของตนเองเลย ชายชราที่เลี้ยงดูเขามาก็ไม่เคยเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้เขาฟัง เขาเติบโตมาโดยรู้เพียงว่าตนเองเป็นนินจา และมีหน้าที่ฝึกฝนวิชานินจาเพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญ เคนจิเดินกลับไปยังกระท่อมไม้ไผ่ที่เขาอาศัยอยู่ด้วยความรู้สึกที่สับสนเขาต้องการตอบ เขาต้องรู้ว่าภาพสะท้อนที่เขาเห็นนั้นมีความหมายว่าอย่างไร เขาต้องรู้ว่าตนเองเป็นใครมาจากไหน เมื่อเข้าไปในกระท่อม เคนจิเห็นชายชรากำลังนั่งสมาธิอยู่ชายชรามีผมขาวโพลนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ดวงตายังคงเปล่งประกายด้วยความเฉลียวฉลาด เคนจิรู้ว่าชายชราจะต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับภาพสะท้อนที่เขาเห็นอย่างแน่นอนท่านอาจารย์ครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามเคนจิกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ชายชราลืมตาขึ้นและมองมาที่เคนจิด้วยสายตาที่อ่อนโยนข้ารู้ว่าเจ้าอยากจะถามอะไร ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบเจ้าเห็นเงาสะท้อนของตนเองแล้วใช่หรือไม่เคนจิพยักหน้า ครับท่านอาจารย์ผมเห็นภาพสะท้อนของนับซามูไรผมไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอย่างไรชายชรายิ้มเล็กน้อย มันเป็นสัจจะที่ซ่อนเร้นเป็นความจริงที่เจ้าจะต้องพบด้วยตนเองชายชรากล่าว จงออกเดินทางตามหาความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเจ้าแล้วเจ้าจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เคนจิสูดหายใจเข้าลึกๆเขาตัดสินใจแล้วเขาจะออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเขา เขาจะตามหาเงาแห่งนักรบที่ปรากฏบนผิวน้ำ และค้นพบสัจจะที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเขา บทที่สองเสียงกระซิบจากอดีต เคนจิเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางเก่าแก่ที่นำไปสู่หมู่บ้านร้างเสียงลมวิวพัดผ่านต้นไม้แห้งกร้าน ราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณที่ยังควรเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนี้แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมา ทำให้เงาของต้นไม้ทาดยาวบนพื้นดินราวกับมือที่กำลังคว้าจับ เคนจิรู้สึกถึงความวังเวงที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณหมู่บ้านที่เคยคึกไปด้วยผู้คน บัดนี้กลับเงียบสงัดราวกับถูกลืมเลือนจากโลกภายนอกบ้านเรือนหลายหลังทรุดโทรม ผุพังไปตามกาลเวลา หลังคาที่เคยปกป้องผู้คนจากลมฝน บัดนี้กลับเปิดโล่งให้แสงแดดสาดส่องเข้ามาผนังบ้านที่เคยทาสีสันสวยงาม บัดนี้กลับเต็มไปด้วยร่องรอยของตะไคร่น้ำ และความสกปรกเคนจิก้าวเข้าไปในหมู่บ้านอย่างระมัดระวัง สายตาของเขากวาดมองไปรอบๆเพื่อสำรวจหาสิ่งที่น่าสนใจหรือร่องรอยของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ เขาเดินผ่านบ้านเรือนที่พังทลายกองเศษซากปรักหักพัง และข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกทิ้งร้างจู่ๆเขาก็เหลือบไปเห็นร่างของชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ชายชราผู้นั้นมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัยดวงตาของเขามีแห่งความเศร้าสรอยและความเหงาหงอย เขานั่งเงียบๆราวกับกำลังรอคอยใครบางคนเคนจิเดินเข้าไปหาชายชราอย่างช้าๆและสุภาพเขาโค้งคำนับเพื่อแสดงความเคารพสวัสดีท่านผมชื่อเคนจิ ผมเดินทางมาที่นี่เพื่อค้นหาเรื่องราวของนักรบซามูนับซามูไรที่หายสาบสูญไปชายชราเงยหน้าขึ้นมองเคนจิ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจเจ้ารู้เรื่องราวของเขาได้อย่างไร เขาถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง เคนจิตอบว่าผมได้ยินเรื่องราวของเขาจากตำนานที่เล่าขานกันมา ผมจึงอยากมาที่นี่เพื่อค้นหาความจริง ชายชราถอนหายใจยาวความจริงนั้นความจริงมักจะเจ็บปวดเสมอเขากล่าว แต่ถ้าเจ้าต้องการที่จะฟังเรื่องราวของเขา ข้าก็จะเล่าให้เจ้าฟัง ชายชราเริ่มเล่าเรื่องราวของนักรบซามูไรผู้กล้าหาญนามของเขาคือมาซามุเนะ มาซามุเนะเป็นนักรบที่เก่งกาจและมีชื่อเสียง เขาเป็นที่รักและเคารพของทุกคนในหมู่บ้าน แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน หรือเกิดอะไรขึ้นกับเขา เรื่องราวของมาซามุเนะกลายเป็นนานที่เล่าขานกันมานานหลายปี ชายชราเล่าเรื่องราวของมาซามาซามุเนะด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความอาลัยอาวรณ์ ได้เคนจินั่งฟังอย่างตั้งใจ เขาซึมซับทุกคำพูดทุกรายละเอียด ราวกับว่าเขากำลังอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเอง บทที่สามหน้ากากแห่งความจริง เคนจิเดินลึกเข้าไปในถ้ำที่ซ่อนตัวอยู่หลังน้ำตก แสงสว่างจากคบเพลิงในมือส่องลอดผ่านหยดน้ำที่เกาะตามหนังหิน เกิดเป็นประกายระยิบระยับราวกับดวงดาว เขารู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้าสู่กระดูก ราวกับว่าถ้ำแห่งนี้กำลังบอกเล่าเรื่องราวอันยาวนานที่ถูกลืมเลือนไป เมื่อเดินลึกเข้าไปอีก เคนจิก็พบแท่นหินโบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางถ้ำ บนแท่นหินนั้นมีหน้ากากไม้แกะสลักวางอยู่ หน้ากากนั้นดูเก่าแก่และมีร่องรอยของกาลเวลา แต่ก็ยังคงความสง่างามและน่าเกรงขามเอาไว้ ชายชราที่นำทางเขามาหยุดอยู่ข้างๆ และกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่านี่คือหน้ากากแห่งความจริง หน้ากากที่ซ่อนความลับของตระกูลซามูไร เคนจิค่อยๆ เอื้อมมือไปสัมผัสหน้ากากนั้น ทันทีที่ปลายนิ้วแตะลงบนผิวไม้ เขาพลันรู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าที่แล่นปราดเข้าสู่ร่างกาย ภาพในอดีตฉายชัดขึ้นในห้วงความคิดของเขาเขาเห็นภาพของซามูไรผู้กล้าหาญกำลังต่อสู้ในสนามรบ เขาได้ยินเสียงดาบกระทบกัน เสียงร้องของผู้คน และเสียงคำรามของสงคราม ความรู้สึกต่างๆ หลั่งไหลเข้ามาอย่างท่วมท้นทั้งความกล้าหาญความเสียสละความโศกเศร้า และความสูญเสีย เคนจิถอยห่างจากกากด้วยความตกใจ เขาหอบหายใจอย่างหนัก ราวกับเพิ่งวิ่งหนีจากอันตรายมา เขาเงยหน้ามองชายชราด้วยความสับสนและหวาดกลัว เกิดอะไรขึ้น เขาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชายชรายิ้มอย่างใจดีและตอบว่า เจ้ากำลังสัมผัสกับความทรงจำของบรรพบุรุษของเจ้า ความทรงจำที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในหน้ากากแห่งความจริง เคนจิเริ่มตระหนักว่าตนเองไม่ได้เพียงแค่ชายหนุ่มธรรมดา แต่เขามีสายเลือดของซามูไรอยู่ในตัว และเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตที่ถูกลืมเลือนไป ชายชราอธิบายว่าตระกูลของเคนจิเคยเป็นตระกูลซามูไรที่ยิ่งใหญ่ แต่เนื่องจากเหตุการณ์ในอดีตที่มืดมน ตระกูลจึงต้องซ่อนตัวและลืมเลือนอดีตไป หน้ากากแห่งความจริงเดียวเป็นสิ่งเดียวที่ยังคงเก็บรักษาความทรงจำเหล่านั้นเอาไว้ เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกให้เปิดเผยความจริง ชายชรากล่าว เจ้าคือผู้ที่จะต้องแบกรับภาระของบรรพบุรุษ และกอบกู้เกียรติยศของตระกูล เคนจิรู้สึกหนักอึ้งกับคำพูดเหล่านั้น เขาไม่แน่ใจว่าตนเองมีความสามารถพอที่จะทำตามความคาดหวังได้หรือไม่ เขาเป็นเพียงแค่ชายหนุ่มธรรมดาที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เขาไม่เคยคิดเลยว่าตนเองจะต้องมาเผชิญหน้ากับเรื่องราวอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ ข้าข้าไม่รู้ว่าข้าจะทำได้หรือไม่เคนจิกล่าวอย่างลังเล เจ้าทำได้ชายชราตอบอย่างหนักแน่น เจ้ามีสายเลือดของซามูไรอยู่ในตัว จงเชื่อมั่นในตัวเอง และจงใช้ความกล้าหาญของบรรพบุรุษนำทาง ชายชราเดินเข้าไปใกล้หน้ากากและหยิบมันขึ้นมา เขายื่นหน้ากากให้กับเคนจิ จงสวมหน้ากากนี้ และเจ้าจะได้รับรู้ถึงความจริงทั้งหมด ชายชรากล่าว เคนจิรับหน้ากากมาด้วยมือที่สั่นเทา เขาจ้องมองหน้ากากนั้นอย่างลังเล เขาไม่แน่ใจว่าตนเองพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับกับความจริงที่ซ่อนอยู่หรือไม่ แต่เขารู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่น เขาจะต้องสวมหน้ากากนี้และค้นหาความจริงเกี่ยวกับตระกูลของเขาให้ได้ ด้วยความมุ่งมั่น เคนจิยกหน้ากากขึ้นและสวมมันลงบนใบหน้า ทันทีที่หน้ากากสัมผัสผิวหน้าของเขา ภาพในอดีตก็ไหลบ่าเข้ามาในห้วงความคิดของเขาอีกครั้ง คราวนี้ภาพเหล่านั้นคมชัดและสมสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม เขาเห็นภาพของบรรพบุรุษของเขากำลังต่อสู้กับศัตรูที่ร้ายกาจ เขาเห็นภาพของการทรยศหักหลังและความสูญเสีย เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดและความโกรธแค้นที่บรรพบุรุษของเขาเคยประสบ เคนจิเริ่มเข้าใจถึงความเชื่อมโยงระหว่างเขากับซามูไร เขาเริ่มเข้าใจถึงภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องแบกรับ และเขาเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการกอบกู้เกียรติยศของตระกูล บทที่สี่เส้นทางแห่งนักรบ บทที่สี่เส้นทางแห่งนักรบ เคนจิยืนอยู่หน้าประตูหมู่บ้านเล็กๆ แสงตะวันรุ่งอรุณสาดส่องใบหน้าคมคายของเขา ดวงตาแน่วแน่มุ่งมั่น เขาตัดสินใจแล้วว่าจะออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของตนเอง อดีตที่ถูกปกคลุมไปด้วยเงาแห่งความลับและความทรงจำที่เลือนราง คำพูดของชายชราในคืนนั้นยังคงก้องกังวานในหู เจ้าคือสายเลือดแห่งนักรบผู้ยิ่งใหญ่แต่ความจริงถูกซ่อนไว้ เขาแบกสัมภาระเพียงเล็กน้อย มีเพียงดาบคาตานะคู่ใจที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเสบียงอาหาร และแผนที่เก่าแก่ที่ชายชรามอบ ให้แผนที่นำทางไปยังวัดโบราณที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาลึก เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่เก็บรักษาสัจจะที่ซ่อนเร้นเกี่ยวกับกับตระกูลนักรบของเขา การเดินทางครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดเคนจิจิเคนเสียงของซามูไรบรรพบุรุษดังขึ้นในความคิดของเขา เจ้าจะต้องเผชิญหน้าอุปสรรคและความท้าทายมากมายศัตรูที่แข็งแกร่ง และความยากลำบากที่เจ้าไม่เคยเจอมาก่อน แต่จงจำไว้ว่าจงยึดมั่นในความยุติธรรมและความกล้าหาญ เคนจิก้าวเท้าออกจากหมู่บ้านเดินทางไปตามเส้นทางที่เคี้ยวผ่านป่าทึบ และทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เขาพบกับผู้คนมากมายทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู เขาช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกรังแกจากกลุ่มโจรและต่อสู้กับสัตว์ร้ายที่ดุร้าย แต่ละประสบการณ์สอนให้เขาเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น เขาได้พบกับเดินทางคนอื่นๆที่เข้าร่วมเดินทางไปกับเขา พวกเขาต่างมีเป้าหมายและความฝันที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนต่างก็มุ่งมั่นที่จะเอาชีวิตรอดและเรียนรู้จากประสบการณ์ระหว่างทาง เคนจิได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆพวกจากเขาทั้งการต่อสู้การล่าสัตว์และการเอาตัวรอดในป่า การเดินทางดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเคนจิและเพื่อนร่วมทางเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย พวกเขาต้องข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกรากปีนป่ายภูเขาสูงและหลบหลีกจากสัตว์ป่าที่อันตราย ครั้งหนึ่งพวกเขาถูกกลุ่มโจรซุ่มโจมตีโจรเหล่านั้นมีจำนวนมากกว่าและมีอาวุธที่ทันสมัยกว่า แต่เคนจิและเพื่อนร่วมทางก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาร่วมมือกันต่อสู้อย่างกล้าหาญ เคนจิใช้ทักษะดาบที่ได้ร่ำเรียนมาจัดการกับหัวหน้าโจรส่วนเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆก็ช่วยกันต่อสู้กับลูกน้องของมัน หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดในที่สุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะกลุ่มโจรได้ พวกเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ปลอดภัยดี เคนจิได้รับการยกย่องจากเพื่อนร่วมทางว่าเป็นผู้นำที่กล้าหาญและชาญฉลาดเจ้าแข็งแกร่งมากเคนจิ เสียงของซามูไรบรรพบุรุษดังขึ้นอีกครั้ง แต่จงจำไว้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่พละกำลัง แต่อยู่ที่จิตใจที่แน่วแน่และความเมตตาเคนจิพยักหน้า เขาเข้าใจความหมายของคำพูดนั้นดี เขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เขาต้องการที่จะเป็นนักรบที่ยุติธรรมและช่วยเหลือผู้อื่นในที่สุด พวกเขาก็เดินทางมาถึงหุบเขาลึกที่ตั้งของวัดโบราณ วัดแห่งนี้ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบ บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความลึกลับและความศักดิ์สิทธิ์ เคนจิรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากวัดแห่งนี้ พลังงานที่เชื่อมโยงเขากับอดีตของเขา บทที่ห้าสัจจะที่ซ่อนเร้น บทที่ห้าสัจที่ซ่อนเร้น เคนจินั่งลงตรงหน้าชายชรา แสงตะเกียงส่องกระทบใบหน้า เหี่ยวย่นที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา ชายชราจิบชาเขียวอุ่นๆ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานานแสนนานเคนจิ เจ้าคือสายเลือดสุดท้ายของตระกูลนักรบซามูไรผู้กล้าหาญคำพูดของชายชราดังก้องอยู่ในหัวของเคนจิ เขาแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินมาตลอดชีวิต เขาเป็นเพียงหนุ่มชาวไร่ธรรมดาดาดาคนหนึ่ง จะเป็นทายาทของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร บรรพบุรุษของเจ้าคือซามูไรผู้เก่งกาจ พวกเขาปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้จากภัยอันตรายต่างๆ มานับครั้งไม่ถ้วน แต่เมื่อหลายสิบปีก่อน เกิดการทรยหักหลังขึ้น ทำให้ตระกูลของเราต้องล่มสลาย พวกเขาปกป้องแผ่นดินด้วยชีวิต ชายชราเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย เราจึงต้องปิดบังตัวตน และซ่อนเจ้าไว้ เพื่อให้ปลอดภัยจากเงื้อมมือของศัตรู เคนจิรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนคว้าง เขาพยายามประมวลผลสิ่งที่ยินมาทั้งหมดภาพของบรรพบุรุษซามูไรผู้กล้าหาญปรากฏขึ้นในมโนภาพของเขา เขาเห็นภาพการต่อสู้ที่ดุเดือด การเสียสละที่ยิ่งใหญ่ และความยุติธรรมที่ถูกพิทักษ์รักษา แต่ทำไมท่านถึงเพิ่งมาบอกเรื่องนี้กับผมตอนนี้ล่ะครับ เคนจิถามด้วยความสงสัย เพราะถึงเวลาแล้ว เงาแห่งความชั่วร้ายกำลังคืบคลานเข้ามาอีกครั้ง ชายชราตอบ เจ้าจะต้องสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษ ปกป้องหมู่บ้านและนำความยุติธรรมกลับคืน มาชายชราส่งมอบดาบคาตานะเก่าแก่ให้แก่เคนจิ นี่คือดาบของบรรพบุรุษ จงใช้มันด้วยความระมัดระวัง และจงจำไว้ว่า ความยุติธรรมต้องมาก่อนสิ่งอื่นใด เคนจิรับดาบไม้ด้วยมือที่สั่นเทา ความรู้สึกหนักอึ้งถาโถมเข้ามาในใจ เขารู้ดีว่าภาระอันยิ่งใหญ่กำลังรอเขาอยู่เบื้องหน้า เคนจิกำดาบแน่น เขาเงยหน้ามองชายชราด้วยแววตาที่แน่ว ผมจะทำครับ ผมจะสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษ และปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ชายชรายิ้มอย่างอ่อนโยน ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า เคนจิจิจงกล้าหาญและจงยึดมั่นในความถูกต้องในคืนนั้นเอง เคนจิได้พบกับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูล นั่นคือคูโรนินจาผู้ชั่วร้ายที่เต็มไปด้วยความแค้น คูโรปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับสมุนจำนวนมาก เขาต้องการที่จะทำลายทุกสิ่งที่ตระกูลซามูไรเคยสร้างไว้ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด เคนจิใช้ดาบคาตานะที่ได้รับมาใหม่ต่อสู้กับคูโรอย่างสุดกำลัง เขาทั้งหลบหลีกป้องกัน และโจมตีด้วยท่วงท่าที่คล่องแคล่วว่องไว แม้ว่าเขาจะไม่เคยฝึกฝนการต่อสู้มาก่อน แต่สายเลือดของนักรบซามูไรก็ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขาเขา การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน เคนจิเริ่มเหนื่อยล้า แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขานึกถึงคำสอนของชายชรา นึกถึงบรรพบุรุษซามูไรผู้กล้าหาญ และนึกถึงความยุติธรรมที่เขาต้องพิทักษ์รักษา เขาฮึดสู้ครั้งสุดท้ายรวบรวมพลังทั้งหมดที่มี และพุ่งเข้าใส่คูโรด้วยความเร็วสูง ดาบคาตานะฟาดฟันลงไปแม่นอย่างยำคูโรไม่ทันตั้งตัว เขาเขาถูกดาบของเคนจิฟันเข้าที่กลางอกล้มลงไปกองกับพื้น สมุนคุโรเห็นดังนั้น ก็แตกกระเจิงหนีไป และเคนจิยืนหอบหายใจอยู่ท่ามกลางความมืด เขาได้รับชัยชนะในการต่อสู้ครั้งแรก แต่เขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ภารกิจในการปกป้องความยุติธรรมของเขายังยาวไกล เขาจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งอีกมากมาย แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขามีสายเลือดของนักรบซามูไรอยู่ในตัว และเขามีหน้าที่ที่จะต้องสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษต่อไป บทที่หกเหนือเงา เคนจิยืนอยู่กลางลานประลองที่ถูกปกคลุมไปด้วยเงาจันทร์ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลจากการต่อสู้ครั้งก่อน แต่ดวงตายังคงแน่วแน่มุ่งมั่น ตรงหน้าเขาคือเงาของบรรพบุรุษซามูไร ร่างสูงใหญ่สง่างามที่เคยสร้างความหวาดกลัวให้แก่เขาในอดีต เจ้าเจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก เคนจิเสียงทุ้มต่ำดังก้องกังวาน เจ้าคือความล้มเหลวของตระกูล เคนจิสูดลมหายใจลึก เขาไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เขาเข้าใจแล้วว่าเงาที่เขาเผชิญหน้าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของบรรพบุรุษ แต่เป็นเพียงภาพสะท้อนความกลัวและความไม่มั่นใจของเขาเองท่านไม่ใช่ตัวจริง เคนจิกล่าวเสียงดัง ท่านเป็นเพียงภาพลวงตาที่ข้าสร้างขึ้นเอง บรรพบุรุษซามูไรคำรามด้วยความโกรธ ร่างกายของเขาเริ่มสั่นเทิ้ม เจ้าบังอาจ ข้าคือผู้ที่นำตระกูลสู่ความรุ่งโรจน์ เจ้าเป็นเพียงหนอนด้อยค่าที่ทำให้ตระกูลต้องอับอาย เขาพุ่งเข้าใส่เคนจิด้วยความเร็ว เคนจิหลบหลีกอย่างคล่องแคล่ว เขาใช้ความรู้ที่ได้จากการฝึกฝนทั้งในฐานะนินจา และซามูไร ผสานรวมศิลปะการการต่อสู้สองทั้งเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เขารู้ว่าการเอาชนะเงาไม่ใช่การใช้กำลัง แต่เป็นการทำลายความกลัวที่อยู่ในใจ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เคนจิหลบหลีกการโจมตีของบรรพบุรุษซามูไรอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ตอบโต้ด้วยกำลัง แต่ใช้สติปัญญาและความว่องไวในการหาช่องโหว่ เขาเริ่มเข้าใจว่าการเอาชนะอดีตไม่ใช่การลบล้างมัน แต่เป็นการยอมรับและเรียนรู้จากมัน ข้ารู้ว่าข้าเคยผิดพลาดเคนจิกล่าว แต่ข้าจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตมากำหนดอนาคตของข้า บรรพบุรุษซามูไรชะงักเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าเคนจิจะยอมรับความผิดพลาดของตนเอง เจ้าคิดว่าการยอมรับจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น หรือเจ้าช่างโง่เขลา เขากลับมาโจมตีอีกครั้งด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นเคนจิรวบรวมสมาธิ เขาปล่อยวางความกลัวและความกังวลทั้งหมด เขาจดจ่ออยู่กับปัจจุบันทำทุกอย่างที่ทำได้ให้ดีที่สุด เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในที่สุดเคนจิก็พบช่องโหว่เขาแทงดาบเข้าไปที่หัวใจของเงาบรรพบุรุษซามูไร เงาร่างนั้นสลายไปอากาศ ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ เคนจิล้มลงกับพื้น หอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจเขาเอาชนะอดีตของตนเองได้แล้ว เขากลายเป็นนักรบที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นนินจาหรือซามูไร เขาได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการกระทำในปัจจุบันการตัดสินใจในปัจจุบัน และการมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่า ชายชราเดินเข้ามาหาเคนจิ เขายิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้าทำได้ดีมาก เคนจิเขากล่าว เจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าเจ้าคู่ควรที่เป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของตระกูล เคนจิเงยหน้ามองชายชราเขารู้ว่าการเดินทางของเขายังไม่จบสิ้น แต่เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ขอบคุณท่านอาจารย์เคนจิกล่าว ข้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อปกป้องสิ่งที่ข้ารัก และเพื่อสร้างโลกที่ยุติธรรมและสงบสุข ชายชรายิ้มอย่างภาคภูมิใจนั่นคือสิ่งที่ข้าหวังไว้เขากล่าว จงจำไว้เสมอว่านักรบที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่คือผู้ที่กล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของตนเอง และยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเคนจิพยักหน้า เขาเข้าใจความหมายของคำพูดเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เขารู้ว่าเขาจะพร้อมสำหรับทุกสิ่ง เขาคือเคนจินักรบแห่งเงา ผู้ซึ่งเอาชนะอดีตของตนเอง และก้าวไปสู่อนาคตด้วยความหวังและความมุ่งมั่น การผจญภัยครั้งใหม่กำลังรอเขาอยู่